ทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สี่กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สองตรงหน้าระวัง วันทยา วุฒิ ยกอกอึบ กับผมร้อยโทธนพลสอนชัยเป็นผู้ฝึกทหารใหม่กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สี่กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สองได้นำผู้ช่วยผู้ฝึกครูในสิบและครูทหารใหม่มากระทำพิธี เปิดการตรวจสอบการฝึกและประเมินผลครูทหารใหม่รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่สองมีจำนวนทั้งสิ้นสามสิบนายบัดนี้พร้อมแล้วครับ เรียบ เอา
เรียนนายทหารฝ่ายยุทธการและการฝึก กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สี่ กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สอง ตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ หนึ่งสี่สามเก้าทับหกเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่อง การฝึกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้กำหนดให้ทำการฝึกและตรวจสอบครูทหารใหม่ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ และฟื้นฟูวิชาทหารที่จำเป็น ที่ได้รับการฝึกศึกษาไปแล้ว ตามระเบียบหลักสูตรการฝึกทหารใหม่ ตลอดจนอบรมลักษณะแห่งการเป็นผู้นำ ให้แก่ผู้ที่จะทำหน้าที่ครูทหารใหม่ ให้มีความรู้ความชำนาญในการฝึก พร้อมที่จะวางรากฐานพื้นฐานความรู้วิชาทหารให้แก่ทหารใหม่ นับตั้งแต่โอกาสแรกที่ทหารใหม่ได้รับการฝึก การฝึกครูทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่สองของหน่วย ได้ดำเนินการฝึกตามระเบียบและหลักสูตรครูทหารใหม่จนจบหลักสูตร จึงได้กำหนดให้มีการตรวจสอบครูทหารใหม่ในวันนี้ โดยแบ่งสถานีการตรวจสอบออกเป็น สี่ สถานีดังนี้ สถานีที่หนึ่ง การฝึกบุคคลท่าเบื้องต้น สถานีที่สอง การฝึกใช้อาวุธประจำกาย สถานีที่สาม การฝึกบุคคลทำการรบ สถานีที่สี่ การฝึกลูกระเบิดขว้าง ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายทหารฝ่ายยุทธการและการฝึกกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สี่กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สองได้กรุณากล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติและกล่าวเปิดการตรวจสอบครูทหารใหม่รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่สองต่อไปครับ
ครับสวัสดีนะครับนายทหารนายสิบ ผู้ฝึกผู้ช่วยผู้ฝึกครูนายสิบและครูทหารใหม่รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่สองที่รักทุกท่าน การฝึกครูทหารใหม่นั้นครับมีความมุ่งหมาย เพื่อเสริมสร้างความรู้และฟื้นฟูวิชาทหารที่ได้รับการฝึกศึกษาไปแล้วตามระเบียบหลักสูตรการฝึกทหารใหม่ ตลอดจนปลูกฝังลักษณะแห่งการเป็นผู้นำ ให้แก่ผู้ที่จะทำหน้าที่ครูทหารใหม่ ให้มีความรู้ความชำนาญในการฝึก และทำหน้าที่เป็นครูทหารใหม่ในการฝึกสอนวิชาต่างๆทั้งในสนามฝึกและห้องเรียน พร้อมที่จะเป็นผู้วางรากฐานวิชาทหารให้แก่ทหารใหม่ที่จะเข้ารับการฝึกในอนาคตอันใกล้ ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ผมขอเปิดการตรวจสอบการฝึกครูทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่สอง ณ บัดนี้
ตรงหน้าระวัง วันทยา วุฒิ ยกอกอึบ เรียบ อาวุธ แสดงความเคารพหัวหน้ากรรมการตรวจสอบและประมวลผลการฝึกครูทหารใหม่ตรงหน้าระวัง วันทยาวุฒิ ยกอกอึบ เรียบ อาวุธ
สวัสดีกำลังพลของหน่วยฝึกทุกนาย ผมในฐานะเป็นหัวหน้ากรรมการในการตรวจสอบและประเมินผล การฝึกครูทหารใหม่ ขอแนะนำคณะกรรมการตรวจสอบและประเมินผลการฝึกครูทหารใหม่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่สอง ดังนี้ สถานีที่หนึ่ง การฝึกบุคคลท่าเบื้องต้น หัวหน้ากรรมการร้อยโทสอนชัย จันทปัญญา สถานีที่สอง การฝึกการใช้อาวุธประจำกาย หัวหน้ากรรมการร้อยตรีภัทรพลมงคล สถานีที่สาม การฝึกบุคคลทำการรบ หัวหน้ากรรมการร้อยโทพรศักดิ์ทองแท้ สถานีที่สี่ วิชาลูกระเบิดขว้าง หัวหน้ากรรมการร้อยโทพิทักษ์งดกระโทก หลังจากนี้ขอให้หน่วยฝึกแบ่งกำลังพลเข้ารับการประเมินผลตามสถานีที่กล่าวมาขั้นต้น เชิญปฏิบัติ
ตรงหน้าลง วันทยาวุฒ ยกอกอึบ เรีย เอา
ตามสถานี